ส่วนเรื่องของราคาพืชผลนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็คือจะให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรนะคะเร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาโดยด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของราคาข้าวนะคะ ที่ต้องเร่งสนับสนุน แล้วก็สรุปมาตรการเยียวยาแก่เกษตรกรนะคะ ให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ
คือคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่มีการแจ้งแล้วก็แถลงในส่วนของมติครม.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการจับตาการประชุมนบข.และมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวและในส่วนของเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีแล้วก็ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะวันนี้นะคะก่อนอื่นค่ะที่เราจะไปติดตามรายละเอียดเนื้อข่าวทั้งหมดนะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแถลงมติครม.จากท่านนายกรัฐมนตรีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจี้ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ราคาพืชผลนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็คือจะให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรนะคะเร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาโดยด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของราคาข้าวนะคะ ที่ต้องเร่งสนับสนุน แล้วก็สรุปมาตรการเยียวยาแก่เกษตรกรนะคะ ให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ แล้วก็เรื่องของการลักลอบนำเข้าสินค้าเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่จะส่งผลกระทบทำให้ราคาพืชผลราคาเกษตรของสินค้าในบ้านเราเนี่ยเกิดราคาตกต่ำนะคะ อันนี้ก็ต้องสกรีนเรื่องนี้ให้ให้ชัดเจนค่ะ
จับตาการประชุมนบข.ขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไรไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีรัฐบาลเตรียมที่จะช่วยเหลือนะคะและที่สำคัญค่ะเกษตรกรจะได้รับสิทธิ์อย่างไรได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังตอนนี้ที่ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการประมาณ แปดแสน รายค่ะคุณผู้ชมเกินงบประมาณที่ตั้งไว้และจะช่วยฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้อย่างไรรับเงินแบบไหนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศก่อนอื่นนะคะจับตาในการเคาะมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังก่อนเลยจากอธิบดีกรมการข้าวเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของ มาตรการช่วยเหลือปี หกเจ็ดทับหกแปด นี้เนี่ยหกแปดทับหกเก้าเนี่ย ก็จะเอาเข้าพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ทางธกส ก็ได้ได้ทำโมเดลไว้ว่าเราจะจ่ายแค่ห้าร้อย แล้วก็จ่ายปุ๋ยไปอีกห้าร้อยต่อไร่แต่จะเอาปุ๋ยชนิดไหนจะเป็นคูปองจะเป็นยังไงเนี่ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องพิจารณากันให้รอบคอบในฐานะที่เป็นคณะกรรมการ อนุ ผลิตเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อต่อ ต่อมาตรการถ้ามีการก็ต้องมีการขอยกเว้นหรือมติครม.ถึงจะดำเนินการเรื่องนี้ได้ ผมก็จะประชุมในเร็ววันนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยความชัดเจนของการขึ้นทะเบียนเนี่ย มันขึ้นทะเบียน กำหนดไว้ในสามสิบเมษายนนะครับการทำงานน่ะมันไม่ได้ต่อเนื่องตอนนี้ก็ต้อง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  ข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ลงตัวการประชุมก็ไม่สามารถที่จะประชุมเอาตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยมาประชุมได้มันมันถึงทำให้เกิดเกิดความล่าช้าผมเข้าใจนะครับมันมีมาตรการหลายมาตรการที่คณะอนุผลิตได้นำเสนอกับคณะอนุตลาดไปแล้วซึ่งวันวันผมจะเล่าให้ฟังก็คือผมได้หารือเรียกโรงสีเข้ามาประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าโรงสีที่จะคอยซับดึงสินค้าออกจากตลาด ให้ supply เนี่ยดึงออกมาจากตลาดความ ปริมาณ สินค้าเนี่ยให้ออกมาจากตลาดประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านตันถึงสองล้านตันเนี่ยซึ่งนำไปนำเสนอคณะอนุผลิตแล้วเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยก็เลยต้องเป็นที่มาของไร่ละพันซึ่งตรงนี้เราก็ต้องกลับมาทบทวนอีกทีว่าเราจะมีมาตรการอะไรเพราะว่าไร่ละพันเนี่ยมันไปขัดกับมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก เข้าใจไม่ผิดนะครับเป็นการอนุโลมครั้งนั้นก็เป็นการอนุโลมไปแต่ครั้งนี้ก็ต้องทำให้มันเป็นกิจจลักษณะก็คิดว่าน่าจะได้ผลคำตอบในเร็ววันนี้ครับก่อนก่อนต้นเดือน ต้นเดือนกรกฎาคมก็น่าจะมีคำตอบครับท่านครับก็เอาใจช่วยหลายๆเรื่องครับเพราะว่าสิ่งไหนที่ทำเพื่อประชาชนได้แล้วผมทำทุกเรื่องครับก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับเรื่องนี้ครับผมขอบ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการยืนยันจากอธิบดีกรมการข้าวนะคะในการเสนอในเรื่องของคณะกรรมการด้านการผลิตค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังแต่ที่นี้นะคะมีการรายงานความคืบหน้าว่าจะมีการประชุมนบขเร็วๆนี้แหละค่ะโดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาตินบขชุดใหญ่เพื่อที่จะพิจารณาแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในการดูแลข้าวเปลือกชุดใหญ่ทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและก็ข้าวนาปีนะคะในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า และในส่วนของการเดินหน้าครั้งนี้ค่ะจะมีการประชุมนบขเร็วๆนี้แต่ยังไม่ได้ระบุวันออกมาว่าจะเป็นเมื่อไหร่และก็วันไหนนะคะแต่ที่แน่นอนค่ะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วแล้วก็สิ้นสุดในการลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคืบหน้าล่าสุดนะคะอธิบดีกรมการข้าวได้มีการแจ้งชัดไว้ก่อนหน้านี้ปรากฏว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังลงทะเบียนไว้เกินสิทธิ์ค่ะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ครัวเรือนเลยซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้แล้วก็งบประมาณที่ตั้งไว้ด้วยนะคะและก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของงบประมาณและเตรียมที่จะเสนออีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นไปตามที่ท่านอธิบดีกรมการข้าวได้มีการนำเรียนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะต้องรอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตมาดูแลในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนการตรวจสอบคุณสมบัติของเกษตรกรก่อนพร้อมที่จะเสนอเข้าที่ประชุมนบคแล้วก็ชงต่อในส่วนของครม.ในการช่วยเหลือในลำดับต่อไปเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของงบประมาณอยู่นะคะทั้งนี้ค่ะในส่วนของพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีฟังให้ดีค่ะก็เข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกแล้วแล้วก็ก็มีการดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ส่วนมากจะทยอยออกผลผลิตแล้วก็เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมในส่วนของทางรัฐบาลก็จะมีการเตรียมประชุมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านสี่มาตรการดังนี้ หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สอง มาตรการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร สาม ชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกแล้วก็สี่นะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในครั้งนี้อาจจะมีมาตรการในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าปรับเปลี่ยนจากมาตรการเดิมเป็น สองพัน บาทนั้นซึ่งทุกอย่างก็ต้องรอคอยแล้วก็ติดตามการประชุมนบคซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีและก็กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังค่ะคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ